V-Storm 650 ครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์เหลืองต่ำขาวสูงนะครับผม ตำแหน่งข้างแฟริ่งแบบนี้เลยนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้รถลูกค้าไม่ได้ใส่ crash bar นะครับก็แปลงขายึดตำแหน่งนี้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำสีเหลืองนะครับไฟสูงขาวนะครับแสงไฟหน้าเดิมนะครับหลอดเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็น LED นะครับ ไฟต่ำครับสูงต่ำพร้อมกันครับแล้วก็ไฟสูงไฟพาร์ทจะเป็นสีขาวนะครับผมจะกบแสงของไฟหน้าได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็เวลาเราเปิดไปต่ำดีสูงนะครับก็จะเป็นสูงอย่างเดียวนะครับ จะเปิดใช้งานแบบสูงต่ำพร้อมกันนะครับก็จะมีสวิตช์แยกให้เลยนะครับ ส่วนไฟพาร์ทนะครับหรือไฟสูงของรถเปิดค้างตัวสปอตไลท์สูงก็จะติดพร้อมกันด้วยนะครับสูงก็คือสูงนะครับผม ต่ำก็คือต่ำครับ ประมาณนี้ครับ คู่เดียวจบครับพร้อมประกัน6เดือนเต็มครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน6เดือนเต็ม